นี่มันอะไร เนี่ย แม่งยังไม่ตายเลย เหี้ย น้ำออกมาจากก๊อกเนี่ย อย่าคิดว่ามันสะอาดนะ เนี่ย น้ำออกมาจากก๊อกน้ำอะ มาจากแทงอะ อย่าคิดมันสะอาดนะ ดูดิ ออกมาจากก๊อกแม่งขยะทั้งนั้นอะ งูยังไม่ตายด้วย ว่าใช่ มันใช่แน่ๆ มันมายังไงวะ นกมันขี้ในแท้งหรือว่าอะไรวะ อืม สงสัยนกมันขี้ในแท้งหรือว่าอะไร ตายอยู่ในแท้งมั้ง เดี๋ยว เวรนี่เป็น จะอาบน้ำบ้วนปากยังไงวะเนี่ย อาบน้ำอาบได้ แต่ว่าบ้วนปากนี่ถ้าไม่ดูนะมึงเอ้ยเจริญพันธุ์เลย อืม ชีวิต ในสิ่งที่คุณเห็นว่าสะอาด มันก็ไม่ได้สะอาดอย่างที่คุณคิดก็ได้นะครับ นอกจากคลอรีนแล้วยังมีอย่างอื่นด้วย สวัสดีครับ อืม ต้องมีตังค์ติดเครื่องกรอง เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วมั้ง ทำไม่ได้ด้วยเดี๋ยวแม่งห้องเช่า ไม่มีปัญญาไปซื้อบ้านอยู่เองเลย